บางทีเวลาแค่ไม่กี่วินาทีก็เปลี่ยนทุกสิ่งได้ครับ คืนวันที่ 26 เมษายน 1986 ณ โรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์เชอร์โนบิล หน่วยที่ 4 มีการทดสอบความปลอดภัยที่ผิดพลาด เพียงเล็กน้อย แต่กลับนำมาซึ่งหายนะครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติครับ นี่ไม่ใช่เรื่องราวของสัตว์ประหลาดหรือปีศาจร้าย แต่มันคือเรื่องราวของความผิดพลาดของมนุษย์ ความประมาท และผลลัพธ์ที่น่าสะพรึงกลัวที่ส่งผลกระทบยาวนานจนถึงทุกวันนี้ครับ ก่อนที่เราจะดำดิ่งลงไปในวินาทีแห่งความหายนะนั้น เรามาย้อนทำความรู้จักกับเชอร์โนบิลกันสักหน่อยครับ โรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์แห่งนี้ตั้งอยู่ในประเทศยูเครน ซึ่งในขณะนั้นยังเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตครับ มันถูกสร้างขึ้นด้วยความภาคภูมิใจ เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี และพลังงานที่ไร้ขีดจำกัด พลังงานนิวเคลียร์ในยุคนั้นถูกมองว่าเป็นอนาคต เป็นแหล่งพลังงานสะอาด ราคาถูก และมีประสิทธิภาพที่สามารถขับเคลื่อนประเทศให้ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วครับ แต่ใครจะไปรู้ว่าภายใต้ความยิ่งใหญ่และความหวังเหล่านั้น กลับซ่อนอันตรายร้ายแรงที่มองไม่เห็นไว้ครับ การออกแบบเตาปฏิกรณ์ RBMK ของเชอร์โนบิล มีข้อบกพร่องบางอย่างที่นักวิทยาศาสตร์หลายคนเคยตั้งข้อสังเกตไว้แล้ว แต่ด้วยความเร่งรีบและความลับทางราชการ ข้อกังวลเหล่านั้นก็ถูกปัดตกไปอย่างง่ายดายครับ และแล้วคืนแห่งหายนะก็มาถึง พวกเขาต้องทำการทดสอบระบบไฟฟ้าฉุกเฉิน หลังจากปิดเตาปฏิกรณ์ชั่วคราวเพื่อบำรุงรักษาครับ ฟังดูเป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับ ใครจะคิดว่าการทดสอบรูทีนที่ทำกันเป็นประจำ จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมที่ไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อน ทีมงานในห้องควบคุมประกอบด้วยวิศวกรและนักวิทยาศาสตร์จำนวนหนึ่ง พวกเขาทำงานภายใต้ความกดดันและคำสั่งที่เข้มงวด โดยที่อาจจะไม่ได้ตระหนักถึงผลลัพธ์ที่จะตามมาอย่างแท้จริง การทดสอบเริ่มขึ้นในเวลา 01:23 ของวันที่ 26 เมษายนครับ การตัดสินใจที่ผิดพลาดครั้งแล้วครั้งเล่าเริ่มก่อตัวขึ้น การปิดระบบความปลอดภัย การละเลยขั้นตอนปฏิบัติงาน และการเร่งรีบที่จะทำให้การทดสอบเสร็จสิ้น กลายเป็นเชื้อเพลิงที่เติมเต็มหายนะให้มันปะทุขึ้นมาครับ ในช่วงเวลาสำคัญนั้น ระดับพลังงานในเตาปฏิกรณ์เริ่มลดลงจนต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนด ซึ่งจริงๆ แล้วควรจะหยุดการทดสอบไปแล้วครับ แต่วิศวกรกลับพยายามเพิ่มกำลังการผลิตขึ้นอีก เพื่อที่จะทำให้การทดสอบให้จบ ด้วยเหตุผลบางอย่างที่ยากจะเข้าใจ พวกเขาเชื่อว่าสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ และทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติ แต่ในความเป็นจริงแล้ว พวกเขาได้ก้าวข้ามเส้นบางๆ ที่กั้นระหว่างความปลอดภัยและหายนะไปแล้วครับ อุณหภูมิในเตาปฏิกรณ์เริ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ที่ควบคุมไม่ได้ เสียงสัญญาณเตือนภัยเริ่มดังขึ้นระงม แต่ดูเหมือนว่ามันจะสายเกินไปแล้วครับ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปคือสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิด แต่ก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ และมันจะเปลี่ยนแปลงยุโรปไปตลอดกาลครับ คืนนั้นเชอร์โนบิลกำลังจะกลายเป็นชื่อที่โลกจะไม่มีวันลืม และเรื่องราวที่แท้จริงของมันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นครับ
เสียงระเบิดกึกก้อง ไม่ใช่แค่เพียงทำลายโครงสร้าง แต่ยังฉีกกระชากความสงบและความเชื่อมั่นของคนทั้งโลกไปในพริบตาครับ หลังจากการระเบิด2ครั้งซ้อนในช่วงเวลา 01.2345 และ 01.2349 ของวันที่ 26 เมษายน 1986 พลังงานมหาศาลที่ถูกกักเก็บไว้ในเตาปฏิกรณ์หมายเลข 4 ได้ปลดปล่อยตัวเองออกมาอย่างรุนแรง จนหลังคาคอนกรีตขนาดมหึมาหนักกว่า 2,000 ตัน ถูกฉีกกระเด็นขึ้นไปในอากาศ ราวกับเป็นของเล่นครับ แกนเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่กำลังร้อนจัดก็ถูกเปิดออกสู่บรรยากาศภายนอก ปล่อยเอาไอระเหยของสารกัมมันตรังสี และอนุภาพเชื้อเพลิงนิวเคลียร์พุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าสูงกว่ากิโลเมตร กลายเป็นม่านควันพิษที่มองไม่เห็นแต่ร้ายกาจที่สุดเท่าที่โลกเคยรู้จักมาครับ ในช่วงเวลาสั้นๆนั้น ทีมวิศวกรในห้องควบคุมยังคงสับสนอลหม่าน พวกเขาพยายามทำความเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ด้วยความเสียหายที่รุนแรงและการรับรู้ที่จำกัดทำให้ไม่มีใครรู้เลยว่าเตาปฏิกรณ์ได้ระเบิดไปแล้ว และสารกัมมันตรังสีกำลังแพร่กระจายไปทั่วครับ บางคนยังคงคิดว่าเป็นเพียงอุบัติเหตุธรรมดา เช่นถังเก็บน้ำระเบิด ซึ่งเป็นความคิดที่น่ากลัวมากครับ เพราะมันทำให้การรับมือเบื้องต้นล่าช้าออกไป และทำให้คนจำนวนมากต้องสัมผัสกับรังสีในระดับอันตรายถึงชีวิตอย่างไม่รู้ตัวครับ เหล่าเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเป็นกลุ่มแรกที่รุดหน้าเข้าไปในที่เกิดเหตุ พวกเขาได้รับแจ้งว่ามีไฟไหม้หลังคาจากอุบัติเหตุเล็กน้อย และด้วยความกล้าหาญและหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ พวกเขาจึงรีบเข้าไปดับไฟ โดยไม่รู้เลยว่ากำลังเผชิญหน้ากับศัตรูที่มองไม่เห็น ซึ่งร้ายกาจกว่าเปลวไฟหลายเท่าครับ รังสีแผ่กระจายไปทั่วบริเวณ บางจุดมีระดับความเข้มข้นสูงถึงหลายพันเรนเกนต่อชั่วโมง ซึ่งถือเป็นปริมาณที่ทำให้เสียชีวิตได้ภายในไม่กี่นาทีหากสัมผัสโดยตรงครับ แต่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเหล่านั้นกลับต้องทำงานโดยมีเพียงชุดดับเพลิงธรรมดาที่ไม่มีคุณสมบัติในการป้องกันรังสีใดๆเลยครับ พวกเขาคือฮีโร่ที่ไม่ได้รับการเตือนล่วงหน้าและต้องเผชิญหน้ากับความตายอย่างโดดเดี่ยว และที่น่าเศร้ากว่านั้นคือ ข้อมูลเกี่ยวกับอุบัติเหตุถูกปกปิดและลดทอนความสำคัญลงอย่างมากจากทางการโซเวียตในช่วงเริ่มต้นครับ พวกเขาพยายามควบคุมข่าวไม่ให้แพร่กระจายออกไป เพื่อรักษาภาพลักษณ์ของประเทศ แต่กลิ่นคาวของโลหะไหม้และรังสีที่มองไม่เห็น มันไม่สามารถเก็บซ่อนได้นานครับ เพื่อนบ้านในเมืองพรีเพียตที่อยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่กิโลเมตร ก็ยังคงใช้ชีวิตตามปกติ ไม่ได้รู้เลยว่าเมฆมรณะกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆครับ เด็กๆไปโรงเรียน ผู้คนออกไปทำงาน โดยไม่มีใครรู้ว่าอากาศที่พวกเขาสูดเข้าไปทุกๆวินาทีกำลังทำลายร่างกายของพวกเขาจากภายในครับ การปิดบังข้อมูลนี้ไม่เพียงแต่เป็นหายนะทางสาธารณสุข แต่ยังเป็นหายนะทางจริยธรรม ที่ทำให้ความเชื่อมั่นที่มีต่อรัฐบาล และเทคโนโลยีพลังงานนิวเคลียร์พังทลายลงในที่สุดครับ โลกทั้งโลก โดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้าน เริ่มตรวจพบระดับรังสีที่สูงขึ้นอย่างผิดปกติ และนั่นเองครับ คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ความจริงของเชอร์โนบิลไม่สามารถถูกเก็บเป็นความลับได้อีกต่อไป และมันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของความวุ่นวาย และผลกระทบที่ซับซ้อนที่กำลังจะเปิดเผยออกมาในตอนหน้าครับ
เมื่อเสียงไซเรนดังขึ้น ไม่ใช่ทุกคนที่วิ่งหนีครับ บางคนวิ่งเข้าหาอันตรายโดยไม่ลังเล พวกเขาคือเหล่านักดับเพลิง และพนักงานของโรงไฟฟ้า ผู้กล้าหาญชุดแรกที่เข้าเผชิญหน้ากับไฟนรกเชอร์โนบิล พวกเขาคือวีรบุรุษที่โลกไม่เคยร้องขอ และไม่ได้เตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์แบบนี้เลยครับ ย้อนกลับไปในคืนนั้น หลังจากเสียงระเบิดดังสนั่น เปลวไฟสีฟ้าอมขาวที่เกิดจากการเผาไหม้ของกราไฟต์และก๊าซไฮโดรเจน ได้พวยพุ่งขึ้นจากซากเตาปฏิกรณ์ที่เปิดออก มันไม่ใช่ไฟธรรมดาครับ แต่มันคือไฟที่เต็มไปด้วยกัมมันตภาพรังสีมหาศาล ซึ่งสามารถทะลุทะลวงร่างกายมนุษย์ได้ภายในไม่กี่นาที เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากหน่วยป้องกันภัยทางทหารและพลเรือน ถูกระดมมาอย่างเร่งด่วนจากเมืองพริพยัตและเมืองใกล้เคียง พวกเขามาถึงที่เกิดเหตุ โดยไม่ได้รับการแจ้งข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับอันตรายของรังสี ไม่มีชุดป้องกันรังสีพิเศษ มีเพียงชุดดับเพลิงแบบมาตรฐาน และหน้ากากกันแก๊สธรรมดาธรรมดาครับ ซึ่งแทบจะไม่มีประโยชน์เลย ในการป้องกันอนุภาคกัมมันตรังสีที่ลอยฟุ้งอยู่ในอากาศ สิ่งที่พวกเขาเห็นคือ ไฟไหม้ขนาดใหญ่บนหลังคาอาคารเตาปฏิกรณ์และเศษซากกราไฟต์ที่ยังเรืองแสงจ้าด้วยรังสี กระจัดกระจายอยู่ทั่วบริเวณ พวกเขาต้องปีนบันไดเหล็กขึ้นไปบนหลังคา ซึ่งมีอุณหภูมิสูงจัด และมีก้อนกราไฟต์ที่ปนเปื้อนรังสีระดับมฤตยู พวกเขาใช้มือเปล่าและพลั่วกวาดเศษซากกัมมันตรังสีเหล่านั้นลงมาเบื้องล่างครับ ลองนึกภาพดูสิครับ รังสีที่มองไม่เห็นทำลายเซลล์ในร่างกายของพวกเขา
ทุกๆวินาที ผิวหนังเริ่มเปลี่ยนสี คลื่นไส้ อาเจียน ปากแห้ง และอาการอื่น ๆ ที่เป็นสัญญาณของโรครังสีเฉียบพลัน เริ่มปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่พวกเขาก็ยังคงทำงานต่อไปด้วยความมุ่งมั่นที่จะดับไฟ และป้องกันไม่ให้ไฟลามไปยังเตาปฏิกรณ์อื่น ๆ ที่อาจนำไปสู่หายนะที่ใหญ่กว่านี้ได้อีกครับ เหล่า Liquidators หรือผู้ชำระล้างเป็นอีกกลุ่มวีรบุรุษที่เข้ามารับภารกิจเสี่ยงตายนี้ พวกเขาเป็นทั้งทหาร คนงานพลเรือน และนักวิทยาศาสตร์ที่ถูกส่งเข้ามาเพื่อทำความสะอาดและควบคุมสถานการณ์หลังจากเหตุการณ์ระเบิดครั้งแรกครับ ภารกิจของพวกเขาคือการกำจัดเศษซากกัมมันตรังสี และสารเชื้อเพลิงนิวเคลียร์ที่กระเด็นออกมา รวมถึงการสร้างซาโคฟาคัส หรือโครงสร้างคอนกรีตขนาดใหญ่ เพื่อปิดคลุมเตาปฏิกรณ์ที่ระเบิด พวกเขาต้องทำงานภายใต้สภาพแวดล้อมที่อันตรายอย่างยิ่ง โดยมีเวลาจำกัดในการสัมผัสกับรังสี บางคนได้รับคำสั่งให้วิ่งขึ้นไปบนหลังคา เพื่อใช้พลั่วโกยเศษกราไฟต์ลงมา ภายในเวลาเพียง 90 วินาที ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สั้นมาก แต่เพียงพอที่จะได้รับรังสีในปริมาณที่สูงมาก จนถึงขั้นเสียชีวิตได้ครับ ภาพของคนเหล่านี้ที่วิ่งขึ้นไปบนหลังคา ท่ามกลางซากปรักหักพัง และฝุ่นกัมมันตรังสี คือภาพที่สะเทือนใจที่สุดภาพหนึ่งของประวัติศาสตร์ พวกเขาคือผู้เสียสละที่ต้องแลกด้วยชีวิตและสุขภาพ เพื่อปกป้องโลกจากหายนะที่ใหญ่หลวงกว่านี้ครับ เรื่องราวของวีรบุรุษเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญของมนุษย์ที่ไร้ขีดจำกัด แม้จะต้องเผชิญหน้ากับความตายที่มองไม่เห็น พวกเขาก็ยังคงทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถครับ และในตอนหน้าเราจะมาดูกันว่าการเสียสละของพวกเขาส่งผลอย่างไรต่อผู้คนและเมืองใกล้เคียง โดยเฉพาะเมืองพริพยัตที่ต้องกลายเป็นเมืองร้างในชั่วข้ามคืน โปรดติดตามครับ หลังจากการระเบิดเพียงไม่กี่ชั่วโมง เมืองปริเพียตที่เคยเต็มไปด้วยชีวิตชีวา ก็ต้องกลายเป็นเมืองร้างในชั่วข้ามคืนครับ ปริเพียตเป็นเมืองที่สร้างขึ้นมาเพื่อรองรับพนักงานของโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลและครอบครัว มันคือเมืองต้นแบบของสหภาพโซเวียตครับ มีประชากรกว่า 49,000 คน มีโรงเรียน โรงพยาบาล ร้านค้า สวนสนุก และสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เป็นเมืองที่ทันสมัยและเต็มไปด้วยความหวังสำหรับอนาคต ในเช้าวันที่ 26 เมษายน ปี 1986 หลังจากเหตุระเบิด ผู้คนในปริเพียตยังคงใช้ชีวิตตามปกติครับ เด็กๆไปโรงเรียน ผู้ใหญ่ไปทำงาน คู่รักเดินเล่นในสวนสาธารณะ ไม่มีใครรู้ว่าเมฆกัมมันตรังสีที่มองไม่เห็นกำลังพัดปกคลุมเมืองของพวกเขาอย่างช้าๆ รัฐบาลโซเวียตพยายามปกปิดข้อมูลและล่าช้าในการประกาศเตือน
กว่าจะมีการตัดสินใจอพยพ ก็กินเวลากว่า 36 ชั่วโมง หลังการระเบิดแล้วครับ เมื่อถึงเวลาอพยพ ผู้คนได้รับคำสั่งให้อพยพภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง และให้เตรียมข้าวของที่จำเป็นเท่านั้น โดยแจ้งว่าจะได้กลับมาในอีกไม่กี่วัน แต่ใครจะไปรู้ว่าวันนั้นคือวันที่พวกเขาต้องบอกลาบ้านเกิดไปตลอดกาลครับ ภาพรถบัสกว่า 1,000 คัน จอดเรียงรายเพื่อรอรับผู้คน เสียงหอบกระเป๋า เสียงผู้คนพูดคุยกันอย่างสับสน และเสียงร้องไห้ของเด็กๆ คือภาพที่น่าเศร้าและติดตาตรึงใจครับ พวกเขาถูกพาออกไปจากเมืองโดยไม่ทันได้เตรียมใจ บ้านเรือนถูกทิ้งร้าง สัตว์เลี้ยงถูกปล่อยทิ้งไว้ ของเล่นเด็ก เสื้อผ้า ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ยังคงวางอยู่เหมือนเดิม ราวกับเวลาหยุดนิ่ง ตั้งแต่วินาทีที่พวกเขาก้าวออกจากบ้านไปครับ ปัจจุบัน ปริเพียตกลายเป็นเมืองผีสิงที่เวลาหยุดนิ่ง อาคารสูงหลายชั้น ยืนตระหง่านแต่ว่างเปล่า ต้นไม้และพุ่มไม้เจริญเติบโตจนปกคลุมถนนหนทางและอาคารร้าง สวนสนุกที่มีชิงช้าสวรรค์สีเหลืองสดใสที่ยังไม่เคยเปิดให้บริการ ก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของความเงียบเหงาและความน่ากลัวครับ รังสีที่ปนเปื้อนอยู่ในดิน น้ำ และอากาศทำให้พื้นที่นี้ไม่สามารถกลับมาอยู่อาศัยได้ตามปกติในระยะเวลาอีกหลายพันปี ผลกระทบต่อสุขภาพของผู้อพยพ และผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ปนเปื้อน เป็นเรื่องที่น่าหดหู่ครับ โรคมะเร็งต่อมไทรอยด์โดยเฉพาะในเด็กมีอัตราสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ โรคเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกัน ปัญหาสุขภาพจิต และความพิการแต่กำเนิด กลายเป็นมรดกที่เชอร์โนบิลทิ้งไว้ให้คนรุ่นหลังครับ นอกจากผลกระทบต่อมนุษย์แล้ว ธรรมชาติก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักเช่นกันครับ ป่าสนใกล้โรงไฟฟ้ากลายเป็นป่าแดง เพราะต้นไม้ตายด้วยพิษของรังสี สัตว์ป่าหลายชนิดเกิดความผิดปกติ แต่ในทางกลับกัน เมื่อไม่มีมนุษย์เข้าไปรบกวน สัตว์ป่าบางชนิดกลับเพิ่มจำนวนขึ้น และเริ่มปรับตัวที่จะอยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่มีรังสีสูงครับ เรื่องราวของปริเพียตและผู้คนที่ถูกขับไล่ เป็นเครื่องเตือนใจถึงพลังทำลายล้างของนิวเคลียร์และความจำเป็นของความโปร่งใสในการบริหารจัดการภัยพิบัติ มันคือเมืองที่ถูกลืม แต่ก็ยังคงส่งเสียงสะท้อนถึงบทเรียนสำคัญที่เราต้องจดจำไว้เสมอครับ และในตอนต่อไปเราจะมาดูกันว่า หายนะเชอร์โนบิลสร้างผลกระทบไปไกลกว่าแค่เมืองปริเพียตและประเทศยูเครนได้อย่างไร
ทั่วทั้งยุโรปต้องเผชิญหน้ากับอะไรบ้าง โปรดติดตามครับ เชอร์โนบิลไม่ใช่แค่เรื่องของยูเครน หรือสหภาพโซเวียตเท่านั้นครับ ลมกัมมันตภาพรังสีมันเดินทางไปไกลกว่าที่เราคิด หลังจากการระเบิด อนุภาคกัมมันตรังสีจำนวนมหาศาลที่ถูกพ่นขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ ได้ถูกพัดพาไปโดยกระแสลม ครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลทั่วยุโรปและบางส่วนของโลกครับ แรกเริ่มทางการโซเวียตพยายามปกปิดข่าว และไม่ยอมแจ้งเตือนภัย แต่ในวันที่ 28 เมษายน 2 วันหลังจากเหตุระเบิด โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในประเทศสวีเดน ชื่อฟอสมาร์ก ตรวจพบระดับรังสีที่สูงขึ้นอย่างผิดปกติ จนพนักงานคนหนึ่งต้องเดินผ่านเครื่องตรวจจับรังสีที่ส่งเสียงเตือนขึ้นมาอย่างน่าตกใจครับ นั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้โลกเริ่มตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้น และหลังจากแรงกดดันจากนานาชาติ โซเวียตก็ยอมรับอย่างเป็นทางการว่าเกิดอุบัติเหตุที่เชอร์โนบิลครับ การเปิดเผยนี้สร้างความตื่นตระหนกไปทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุโรปครับ ประเทศที่อยู่ใกล้เคียง เช่น เบลารุส และบางส่วนของรัสเซีย ได้รับผลกระทบโดยตรง ด้วยระดับการปนเปื้อนรังสีที่สูงมาก แต่เมฆกัมมันตรังสีไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นครับ มันเคลื่อนตัวข้ามพรมแดนไปยังสแกนดิเนเวีย ยุโรปตะวันออก ยุโรปตะวันตก และแม้กระทั่งบางส่วนของอังกฤษและไอร์แลนด์ครับ ผู้คนถูกสั่งห้ามบริโภคนมและผักสด เพราะกลัวการปนเปื้อน การนำเข้าอาหารจากประเทศที่ได้รับผลกระทบถูกระงับ ชาวนาจำนวนมากต้องทิ้งผลผลิตและสัตว์เลี้ยง เนื่องจากไม่สามารถขายได้ และมันยังคงปนเปื้อนรังสี ผลกระทบทางเศรษฐกิจและการค้าจึงเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากครับ อุตสาหกรรมนิวเคลียร์ทั่วโลกต้องเผชิญกับคำถามมากมาย และแรงกดดันมหาศาลเกี่ยวกับความปลอดภัยและมาตรฐานการทำงาน อุบัติเหตุเชอร์โนบิลกลายเป็นบทเรียนราคาแพงที่ทำให้นานาชาติต้องกลับมาทบทวนมาตรการความปลอดภัยของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ทั้งหมด รวมถึงการพัฒนาเทคโนโลยีและโปรโตคอลการแจ้งเตือนภัย และการรับมือกับอุบัติเหตุทางนิวเคลียร์ครับ การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญอย่างหนึ่ง คือการเพิ่มความโปร่งใสในการทำงานของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ การแบ่งปันข้อมูล และการร่วมมือระหว่างประเทศ เพื่อสร้างความมั่นใจ และป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ซ้ำอีกครับ นอกจากนี้การระเบิดของเชอร์โนบิลยังเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในช่วงสงครามเย็นครับ มันแสดงให้เห็นว่าภัยพิบัติทางธรรมชาติ และภัยพิบัติที่เกิดจากมนุษย์ ไม่รู้จักพรมแดน และต้องการความร่วมมือระดับโลกในการรับมือ มันทำให้รัฐบาลโซเวียตที่เคยปิดบังข้อมูลอย่างเข้มงวด ต้องเผชิญกับความจริง และต้องขอความช่วยเหลือจากนานาชาติ ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนครับ ผลกระทบทางจิตวิทยาต่อผู้คนทั่วโลกก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจครับ มันทำให้เกิดความกลัวและความไม่เชื่อมั่นในพลังงานนิวเคลียร์ แม้ว่าจะมีข้อดีหลายอย่าง แต่ความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวก็สามารถนำมาซึ่งหายนะที่ใหญ่หลวงได้ บทเรียนจากเชอร์โนบิลไม่ได้อยู่แค่ในตำราเรียน แต่มันได้เปลี่ยนแปลงมุมมองของมนุษยชาติที่มีต่อเทคโนโลยี ความรับผิดชอบ และผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากความประมาทครับ และในตอนสุดท้ายของเรา เราจะมาสรุปเรื่องราวของเชอร์โนบิลว่ามรดกที่มันทิ้งไว้คืออะไร ปัจจุบันเป็นอย่างไร แล้วเราเรียนรู้อะไรจากหายนะครั้งนี้บ้างครับ ห้ามพลาดนะครับ ผ่านมาหลายสิบปีแล้วครับ เชอร์โนบิลยังคงเป็นบาดแผลที่โลกต้องจดจำ แต่ก็เป็นบทเรียนสำคัญที่นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลง และแม้กระทั่งความหวังใหม่ๆด้วยครับ ทุกวันนี้พื้นที่รอบโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลยังคงถูกเรียกว่าเขตหวงห้าม ExclusionZone ครอบคลุมพื้นที่กว่า 2,600 ตารางกิโลเมตร เป็นเขตที่ห้ามบุคคลภายนอกที่ไม่ได้รับอนุญาตเข้าไปครับ แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจคือ เมื่อปราศจากการรบกวนของมนุษย์ ธรรมชาติกลับเข้ามามีบทบาทอีกครั้งครับ สัตว์ป่าหลายๆชนิด เช่น หมีสีน้ำตาล หมาป่า หมูป่า กวางเอล และแม้กระทั่งตัวลิ่น Przewalski's horse ได้กลับมาใช้ชีวิตในพื้นที่นี้ และขยายพันธุ์เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ มันกลายเป็นเหมือนเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าที่ไม่ได้ตั้งใจ แต่กลับเป็นระบบนิเวศที่อุดมสมบูรณ์อย่างไม่น่าเชื่อครับ นักวิทยาศาสตร์กำลังศึกษาว่า สัตว์เหล่านี้ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่มีรังสีสูงได้อย่างไร ซึ่งให้ข้อมูลเชิงลึกที่มีค่าเกี่ยวกับการปรับตัวของสิ่งมีชีวิต และผลกระทบระยะยาวของรังสีครับ ในส่วนของเตาปฏิกรณ์หมายเลข 4 ที่ระเบิดไปนั้น เดิมทีถูกปิดคลุมด้วยโครงสร้างคอนกรีตขนาดใหญ่ ที่เรียกว่าซาคอฟากัส หรือโลงศพ ซึ่งสร้างขึ้นอย่างเร่งรีบหลังเหตุระเบิดไม่นาน แต่โครงสร้างนี้ก็เริ่มเสื่อมสภาพและมีความเสี่ยงที่จะพังทลายลงมาครับ เพื่อความปลอดภัยในระยะยาว โครงสร้าง NewSafeConfinement หรือ Arch ขนาดมหึมา ที่ออกแบบมาให้มีอายุการใช้งาน 100 ปี จึงถูกสร้างขึ้น และเลื่อนมาปิดคลุมเตาปฏิกรณ์ที่ระเบิด และซาคอฟากัสเดิมไว้อย่างสมบูรณ์ในปี 2019 ครับ มันเป็นผลงานวิศวกรรมที่น่าทึ่ง ที่แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของมนุษย์ ในการแก้ไขความผิดพลาดในอดีต และปกป้องอนาคตครับ มรดกของเชอร์โนบิลไม่ใช่เพียงแค่ความเสียหายและโศกนาฏกรรม แต่มันคือบทเรียนอันล้ำค่าที่เปลี่ยนแนวคิดเกี่ยวกับการพัฒนาพลังงานนิวเคลียร์ไปตลอดกาลครับ มันทำให้ทั่วโลกตระหนักถึงความสำคัญของความปลอดภัยสูงสุด ความโปร่งใสในการดำเนินงาน และความรับผิดชอบต่อสาธารณะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องเผชิญกับเทคโนโลยีที่มีพลังทำลายล้างสูงครับ มันกระตุ้นให้เกิดการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ปลอดภัยยิ่งขึ้น รวมถึงการวางแผนฉุกเฉิน และการสื่อสารข้อมูลในภาวะวิกฤตที่ดีขึ้นครับ นอกจากนี้เชอร์โนบิลยังกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิง DarkTourism ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวและนักวิจัยจากทั่วโลก ที่ต้องการมาสัมผัสประวัติศาสตร์ และดูซากปรักหักพังด้วยตาตัวเองครับ การมาเยือนเขตหวงห้ามทำให้เราได้เห็นถึงพลังของธรรมชาติที่กลับมาฟื้นฟูตัวเอง และเป็นเครื่องเตือนใจถึงความเปราะบางของมนุษย์ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับพลังที่เหนือการควบคุม แต่เหนือสิ่งอื่นใด เชอร์โนบิลสอนให้เราเข้าใจถึงผลลัพธ์ของความประมาท และความสำคัญของการเรียนรู้จากความผิดพลาด แม้ว่าบาดแผลจะยังคงอยู่ และจะไม่มีวันลบเลือน แต่ชีวิตก็ยังคงดำเนินต่อไป ธรรมชาติยังคงหาทางเติบโต และมนุษย์ก็ยังคงมองหาทางออก เพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่าครับ เชอร์โนบิลไม่ใช่เพียงแค่ตำนานของหายนะ แต่มันคือเรื่องราวของความยืดหยุ่น ความกล้าหาญและความหวังที่ยังคงส่องสว่างแม้ในความมืดมิดที่สุดครับ